สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Overheat กับเกม Garena Free Fire ครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวกิจกรรมของสายฟรีนะครับ เป็นกิจกรรมตรงทางนี้นะครับ บริเวณขวามือนะครับ จะมีรูปหมัดวันพันแมนนะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมของเฉพาะสายฟรีนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำภารกิจนะครับ ล็อกอินเข้าเกมนะครับ สังหารศัตรูนะครับ อยู่รอดนะครับ แล้วก็ติด top สามในหมวดสี่นะครับ หมวดทีมสี่นะครับ ก็จะรับได้รับเป็นโทเค็น ตั๋ววันพันแมนอันนี้นะครับ พอเราได้รับแล้วครับ เราก็มาสุ่มของนะครับ ของรางวัลจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ของรางวัลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ มีชุดนะครับ เป็นทางด้านของชุด ทั้งเช่านะครับ แล้วก็ถาวรนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ มีกระเป๋าด้วยนะครับ อันนี้คือกระเป๋านะครับ กระเป๋าวันพันแมนนะครับ แล้วก็มีร่มนะครับ ร่มวันพันแมน เป็นกล่องสมบัติปาตามเลเวลนะครับ มีเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็เลเวลสองเลเวลสาม ส่วนทางด้านนี้นะครับ จะเป็น Airboard นะครับ ส่วน Airboard อันนี้นะครับ ทุกคนเข้ามาล็อกอินในวันที่ยี่สิบสามนะครับ ก็จะได้รับไป ฟรีๆกันเลยนะครับ แบบถาวรเลยนะครับ ผมขอบอกเลยว่า Airboard เนี่ยสวยมาก ส่วนโทเค็นอันนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราทำภารกิจเสร็จแล้วครับ เรายังสามารถไปเก็บได้ตาม map นะครับ drop ตาม map ทั่วไปนะครับ จำนวนโทเค็นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ขวามือบนนะครับ เดี๋ยวเราลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ใช้สองโทเค็นสุ่ม ได้อะไรครับเนี่ย รองเท้า อ๋อ ชุดนี้ผมมีแล้วนะ มันก็เลยขึ้นเป็นตั๋วแดงสองชิ้นนะครับ เมื่อกี้เป็นกล่องสีทองเหรอ อ๋อ มันให้สุ่มอันนี้เนาะ เราเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้นะ น่าจะให้สุ่มครบหรือเปล่า อ้าวผมมีแล้วทำไมทำไมเขาไม่เขียนว่ามีแล้ว ช่างมันครับ ไม่เป็นไร ต่อครับ เป็นกล่องม่วงครับ อ๋อ เป็นอ่าแผ่นที่เสบียงนะครับ อ๋อ คือแบบเราพอเราสุ่มไปนะครับ มันเขาจะแบบเปลี่ยนให้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะ ต่อไปครับ ได้เป็นตั๋วสุ่มปืนนะครับ แต่เป็น แบบเช่านะครับ เป็นตั๋วปืนแบบเช่านะครับ สุดท้ายครับ อันนี้เป็นเลเวลหนึ่งอ่าได้ร่มวันพันแมนนะครับ ตัวนี้จะเป็นร่มถาวรเลยนะครับทันทีเลย ก็จะประมาณนี้ครับ กิจกรรมสายฟรีนะครับ ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมของสายเติมนะครับ ก็คือ อืม ตรงนี้นะครับจะเป็นกิจกรรม พีระมิดนะครับ สักครู่ครับ กิจกรรมนี้นะครับก็ ให้เราซื้อนะครับเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับ จน ขั้นสุดท้ายจะลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นชุดอันนี้นะครับ แต่ผมก็คงจะไม่ซื้อหรอกเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบชุดนะครับนะ ส่วนอันนี้ครับเป็นกิจกรรมนะครับ ลูกซองใหม่นะครับ เป็นลูกซองวันพันแมนนะครับ เดี๋ยว กิจกรรมนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เป็น อี พี หน้ากันนะครับ ไว้เป็นคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ทุกคนดูว่า มันจะ ต้องใช้ประมาณกี่เพชรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ